สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
新年快樂ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ค่ะ
ขอให้มีความสุขนะคะ
และเราต้องอยู่
Hello to everybody. I, on behalf of our college, BK.TECH, would like to wish you all a very happy new year and have a wonderful 2021. Thank you.
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
สวัสดีครับ คณะผู้บริหารบุคลากร เจ้าที่นักเรียนนักศึกษานะครับ ผู้ปกครอง รวมทั้งผู้แทนของ สถานการณ์ที่ร่วมจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีกับวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายนะครับ ที่รักทุกท่านนะครับ ผมนายประทีปจุฬาเลิศผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ขอใช้โอกาสนี้นะครับ ในการ สวัสดีใหม่อำนวยอวยพรนะครับ ทุกท่านเนื่องในโอกาส เปลี่ยนพศใหม่นะครับ ไปสู่ปีพศ 2564 หรือปีงัวในปีหน้านี้นะครับ ก็ต้องขอ อาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านได้เคารพนับถือนะครับ ที่ท่านได้ เคารพนับถือแล้วก็ท่านมีความเชื่อมั่นศรัทธานะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านนั้น จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับ ตามเหตุตามผลที่ท่านสมควรนั้นจง สำเร็จนะครับ ตามใจหมายทุกประการนะครับ ก็ ย้ำนะครับเรื่องสุขภาพนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่เรียบร้อย ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ